ทุกคนนี่เห็นไหมคะที่ทิพย์ถือคืออะไรมีใครรู้จักบ้าง ดอกจาน หรือดอกทองกวาว หน้านี้เยอะมากๆเลยนะคะ วันนี้เราได้สัมผัสดอกทองกวาวหรือดอกจานอย่างใกล้ชิด รู้ไหมว่ามันเหมือนดอกอะไร มันเหมือนดอกแคนะ เนี่ย เนี่ยเขาจะเหมือนดอกแค เหมือนจริงๆไม่พ่อพ่อพ่อเคยอยู่อยู่ตามไอ้บ้านนอกอ่ะ
อะไรเหรอคะ ทำอะไร เฮ้ยใครเคยอยู่บ้านนอกไม่เคย
เอาเหรอ
<laughs> ครับ
ไม่จะให้ดูนี่ไงว่ามันเหมือนเพราะว่ามันเหมือนดอกอะไร
อืม
ดอกแคไหม มันจะเหมือนดอกแค
คล้ายๆดอกดอกสโหน
มา
นะ
อายเขาอย่าพูดเลยดอกสโหนคุณไม่รู้คุณอย่าไปพูดสโหนมันดอกเล็กๆแต่เนี่ยมันจะเหมือนดอกแค
ไม่ใช่พูดถึงเอ่อรูปทรงมันอ่ะ
ไม่ได้ ดอกสโหนดอกนิดนึงแต่อันเนี้ยมันเหมือนดอกแคเห็นไหม
อืม เออดอกแคดอกแค
อ่าดอกแคนะมันก็จะมีก้านข้างในเหมือนดอกแค
อืม
คุณรู้ไหมอันนี้กินได้ด้วยนะแต่ต้องเด็ดอันนี้ออก
อืม ถามจริง
จริงเด็ดนี้ออก
กินแล้วยังไง
เอามาตำน้ำพริก
นั่นเหรอ
จริงก่อนที่จะตำอ่ะ
จิ้มน้ำพริกหรือตำน้ำพริก
จิ้มก็ได้ตำก็ได้นะพริกหอมกระเทียมมีเนื้อปลาทูหน่อยแล้วก็นี่ลวกลวกเสร็จปุ๊บก็ไปตำรวมกันรู้ไหม
อืม
แก้มะเร็งด้วยนะเพราะดอกมันเป็นสีส้ม เห็นปะ
จริงเหรอคะกินได้เหรอ